สบายดีพี่น้อง,งเด็กๆอันเลิกคุงเรียนมาอันน้องพรนสบายดีลูกป้านะเขาแกงเพื่อนพี่น้องไเขาแก่ง,อง,กงมอนไข่ส,ส่งสีดอันด,ดำจนเป็นสีขาวหมดเลยเออเก็บลูกน้นองนัดพาเพื่อนพาเด็กๆอันทำควมอันสะอาดเดินบ้านพี่น้องเด้อมันเปื้อนลายทำความสะอาดเดินบ้านอ่ะน้องนัดสบาย น้งทองไปดีแต่ป่าลูกไปเก็บเลกเลกโรงเรียนมาก็ต้องให้เห็ดเวียกเห็ดงานพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำเราก็อยากเห็ดเวียกับพอนะเก็บใบใหม่ใบโตซอยกันเด็กๆขวดกวดแล้วลูกกวดแล้วก็ตักใส่ตักใส่กวดขี้เหนียวขี้เหนียว มื่อนี่กับฝนพี่น้องเลยฝนตกเมื่อนี่กับเด็ดสวยกันสามเคฟพักบกแม่นเลยเออนั่นน่ะละเออเคียเออแม่นทองเคฟไซเด็กๆเขาสวยกันพี่น้องนัดหลวงองหลวงพร เข่าหงเยียนเลิอกงเยียนมากะเดี๋ยวเท่า,าพรกันได้เมื่อเมื่อแล้วก็ให้เก็บผักบงเมื่อกินแล้วก็เมื่อลวกผักบงเห็ดแจ่วต้มไข่ให้กินให้่ยไ่พอคนเด็ดกินไม่น้อยบอกวิธีให้เห็ดกินเห็ดแก้วนวดแล้วก็ลวกผักบงไข่ต้มก็อิ่มเนาะพี่น,อน้องเนาะคนเฮาเนาะกินอย่างลายกินทำนั้นก็โอเคแล้ว น้องพรเป็นคนถือกระตาน้องนัดกับน้องทองเก็บกินย,ยาใส่ไม่ยังลายคลิปหนึ่น้องบนเด็กๆเข็ดเวียกเข็ดงานบรรยากาศยามมือแรงเลยพี่น้องเลยฝนทักขยุตวังได้เลยแหละมันตกตะเกียงน้นองพรไปตาตน้นเบื่อพรอนเขาแกงนะส่งนะเขาแกงไม่ยังใช้เจ้าลนะ่ะ มอสหลบกระด้านบอกเขาแก่งใัมมอนนะเขาแก่งใจนั่งทองเด้บอมีคนเห็นใับอกหมู่เขาประเหต์ว่าทองเออเขาหมูเขาเเ็นแก่งัยอกนกเขาหยอกบอกฮะเออ เมื่อเฮือนจังฉักเด้อพอเด้อทูทูท,ท,ทูออกแล้วก็เก็บเก็บเก็บ,กบสักทำความสะอาดให้มันสะอาดพุ่นหน้าบ้านพูนฝุ่นมือไปตองไล่ไล่ขนฝุ่นเออมาตีต้นมันเนาะบอแมนมันใหญ่แล้วนะน,นั่ะเนาะมาตัวบอกเลขมันใหญ่เลยนนนเนาะมันยนะังบนะัวตใต้ตีมาตัวนั่นนะนนมันงามเนาะ คือมาฝรั่งเนาะไปไปเก็บอยู่หน้าบ้านต่อไปอย่ามันเขาเล่นกับห้าเขาทำพี่นอนเลยให้เห็ดเวียกช้อนเลยหุงเยนมาเห็ดเวียกแล้วและยังให้อาบน้ำอาบน้กินเข้าแรงเลยกะะัให้นอนพักผ่อนลุกแต่เดิกตื่นแต่เช้าไปหุงหั่มหงเยน เออนั่นละ่ะนาำบ้านกะหกหกปัดปัดเด็กเด็กเกรยนัดผ้าเฮ็ดผ้าน่องเฮ็ดเออเออนีบใส่ท้องเออละแล้วนี่แหละครับปรปร่ปรนานเด้อพ่อเด้อไปเก็บผักบงเด้อ เจ็บกระเพาะพี่น้องเอ้ยมือเศร้าเลยกะเป็นกวนนำกดไหลย,ย้อนเลยกินเลยกะเอาไปหนังเถิงวิ่นนัวแห้งเหมือนกันไม่นอนกับสุขภาพกระบ,บอกแข้งแห้งพี่น้องเอ้ยจักเป็นยังไงไม่ใจเมื่อยไม่ใจเป็นกระเพาะไะ่นอยกับวิ่นนัวไม้เกนกับขื่นดุ<ป>มันสิฮักลากไปกันเออลากไปเอเอ,เอน,าน,าน,น,น,นั่นนั่นละกองเพราะอะไรลูกพราะอะไรเพอาะอะเออ นัดพาเห็ดน่งสุดแม่ได้นัดยุดเมื่อไรสุดแม่นะพี่น้องเหยน้องนัดนะไายปในไปเก็บพักบงต่อไปหามไปท้องมาหามเองเลยหามไปถอกเลยหามไปถอกเลยลยกาไปเก็บพักบงแลยกาเขาสิเอาของกินให้น้องพอนเมื่อไงเออน้องพรนไว้อะไรของเด็กๆเขาก็สิไปเก็บพักบงเลยเลยพี่น้องแล้วเพื่อนกับมันสะอาดแล้วเขาเขาก็สิไปเก็บพักบวกพักบง ให้น้องพอนอ้ำเมลอลวกกินพี่น้องเอ้ยกินกบับไข่ต้มกับชิ้นแห้งครีว่าแม่น้อยซื้อให้แลแหละนันก่อนนั้นก่อนเที่ยวนานทีซื้ออันปลากระป๋องให้ซื้อแบบว่ากระดูกหมูให้เล่าเนี่ยเที่ยวนานก่อนเก็บผักบงพี่น้องพักเก็บผักบงเล็กน้อยเ้อกโรงงัดตู้ใหญ่เลยเขาไป่ได้เด็ดผักอันนี้ได้ให้เล่าเนี่ยใบมังน็อดเนี่ยเด็ดล้นลูก เออในนั่นแหละทองเออมันแก่แล้วก็ตัดออกเอออันน,นี้ได้นั่นนั่นเป็นเครือเป็นเครืออยู่หนาะรายแสเหยียบอะไดได้ทองนะร้ายแท้สอัน,นเก็บโลดแทน,นเก็บให้มันพออันได้ลวกขี้นแล้วก็เมื่อน้องอันนั่นกัเอาไข่กับซิ่นแห่งให้แล้วก็เมือ่อผู้เขาในายกำลังทองนะทองนะนะเป็นยอดเป็นยอดเดียว หลายแท้ก็เห็นนั่นเออฮันเดยพุ่นอีกอยู่อ้วนนะอีกพุ่นเลยแถวก้กล้วยอีกน้องลุงมาจากอุยานละบ้มาแล้วน้องลุงเออเก็บเก็บเด็ดฟักให้เราลูกในนัดเล้เห็นบ่เดม,มาอยู่นะฮักโอลมันกีกะเฮากะเด้ยอดหน่นเดย์ฮันเด้ดย,ยอดกระตูตานเอออย,ย่าเด็ดแกไล่แหละนาละอ่า ได้ร้ายละบอได้พ่อลวกละบอสองคนกินพุ่นเอกพุ่นเอกร้ายทางพุ่นเอกเออได้ร้ายเลยแกคงย่างมาลูกอยู่ในกบเบาก็ไม่หันน้องโจ๊กน้องเด็บเลยใช่เออเอาโรดทางใดมีก็เอาโรดนะเอาเมื่อไรเราลวกล่างดีเด้อล่ะกะเอาเลยพักบ่วงก็เอาโรด พักร <P ak> ิมหัวเมื่อมให้เราก่อน,น,ออน,นอพี่น้องไงให้เรากินครับน้องพรอคาบแรงให้เราเห็ดแก้วนวดเดือพรเดือเห็ดแจ้วลวกพักกระไข่ต้มกระอิ่มอะไรคาบแรงเนาะพี่น้องเนาะปัญญาอักยังเออแถวนั่นแหละลายนั่นอะอ่าเออได้ลายเติบเลยเออโอ้ยเช่นเดียดฟ้าลายอะไรไพี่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 พมันแก้วเราต้องเอาดอกมันมีอยู่ยืนบ้านเจ้านี่นะลายอะไรเออเป็นยอดเป็นยอดอยู่ ักบ่งลายอยู่ในน้องเดินนี่นอันเล้เออปลาลายอะไรนั่นเป็นยอดเป็นยอดอยู่ตัดอรรนั่นถ้รรมามาทราบแต่แทะแน่ไม่ได้มีมีอย่างในพี่น้องเลยลวกในบวานหวานเนาะพอเนาะลวกกินเหี่ลวกอันได้ห้องอันในสองขา้าวคุณได้นะ่ะเด็กเก็บเมื่อให้น้องพ่อเาได้ลวกกินผักกินมีแน่ มันจัสุขภาพแข็งแห้งพอนเลยฮันเด็ดเลยน้องนัดนี UM> ่นะนี <c <c ่นี <h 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 ่ <h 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 ักหลังนี่พอนเลยเออมันหยุบแซ่บคือนยังนี่อาพอเลยพอและรลายเลยที่นะนานอ่ะท้องพ่อบ่เนี่ยร้ายแล้ว พอแล้วเดี๋ยวกินมบมเอาัว้อีกวันหนาเีกแม่นมันสีนานาแม่เอามีดไว้เน้นนัดอันนี้บ้งมัีดเียบเดอย่ายบเด้อออานาาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นักเก <c oughs> เป <c oughs> ็นเลี่ ลาซีเอฟด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่น้อง